ชีวิตผมเนี่ยมันต้องเดินทางไปไหนมาไหนตลอดผมก็เลยอยากหาใครสักคน ที่แบบว่าเข้าใจแล้วก็ คอยดูแล ถ้าอยู่ข้างหลังก็คอยมีคนคอยดูแลพ่อกับแม่ วันนั้นผมก็เลยตัดสินใจพูดขึ้นกับแป๋วว่าคุณจะอยู่กับเขาตลอดไปได้ไหม แล้วแป๋วก็ตอบว่า
ได้ค่ะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อวัยวุฒิแถมฉลาดชื่อเล่นชื่อแอลนะครับจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับตอนนี้ทำงานอยู่ช่อง9อสมท ตำแหน่งช่างภาพครับ
สวัสดีค่ะ สุจิตาขุนาเพียงนะคะ ชื่อเล่นชื่อแป๋วค่ะ จบมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ บริหารธุรกิจบัณฑิตค่ะ ตอนนี้ทำตำแหน่งผู้ช่วยนักวิจัยอยู่ที่ คณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ทุกคนเชื่อในรักแรกพบหรือเปล่าครับแต่ผมเชื่อ ย้อนไปเมื่อปี 2550 เป็นครั้งแรก ที่ผมย้ายมาบรรจุทำงานที่ขอนแก่น และผมไปทำข่าวในมหาลัยขอนแก่นคณะแพทย์ ซึ่งแป๋ว ทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์
เป็น PR รับสื่อดูแลแขกทั่วไปของโรงพยาบาลของคณะนะคะ
ใช่
ก็มีสื่อเดินเข้ามาในห้องทำงานเราก็รับเป็นปกติแต่จำไม่ได้ว่ามีแอล <laughs> เขามาบอกทีหลังอีกทีหนึ่ง ว่าเจอเราครั้งแรกวันนั้น แล้วก็จำมาตลอด
ใช่ครั้งแรกที่เจอก็รู้สึกเลยว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่ใช่ แต่ด้วยความที่เราไม่กล้าที่จะเข้าไปจีบเขาตั้งแต่แรก เราก็เลยปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนาน
5 ปี
ผ่านมา5 ปีถึงสารภาพรักกับเขา
5 ปีอยู่ดีๆก็เหมือนแบบเจอกันแล้วก็ไม่ได้คุยกันแบบจีบกันแต่ก็เข้ามาทักกันตลอดเจอกันในงานนู้นงานนี้อะนะคะเราก็จำได้ว่าคนนี้นะคุณแอลประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจีบเรา ตลกดี
จนกระทั่งมีประโยคเด็ดครับ ชอบผมไหมครับ
รักเด็กหรือเปล่า <laughs> ถามมาว่ารักเด็กหรือเปล่า เขาก็เลยเหมือนลุกเข้ามาเรื่อยๆส่งข้อความส่ง message
มีหนีด้วยมีหนีด้วย มีครั้งแรก
โทรทุก 5 นาทีเราก็ปิดมือถือหนีไปเลย
ที่ เกือบแล้วครับเกือบไม่ได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนแล้ว
หายไป3 วัน5 วันกลับมาเจออีกทีนี่ก็มาถึง
ตื้อตื้อครับตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับเชื่อผม
<laughs> ออฟฟิศเลยก็เลยเออเอาจริงแฮะ ก็เลยเอาลองคุยดูก็ได้ประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็พาไปกินข้าวกับที่บ้าน ปรากฏว่าก็เข้ากับที่บ้านได้เข้ากับน้องน้าได้เขาก็เป็นคนใจดีอบอุ่นเป็นคนน่ารัก รักครอบครัวมากๆ
เริ่มจากที่ช่วงนั้นผมรู้สึกว่าผมจะต้องเดินทาง ไปทำข่าวที่อุบลราชธานีเรื่องน้ำท่วม ผมก็เลยนึกขึ้นมาว่า ชีวิตผมเนี่ยมันต้องเดินทางไปไหนมาไหนตลอดผมก็เลยอยากหาใครสักคน ที่แบบว่าเข้าใจแล้วก็ คอยดูแล ถ้าอยู่ข้างหลังก็คอยมีคนคอยดูแลพ่อกับแม่ วันนั้นผมก็เลยตัดสินใจพูดขึ้นกับแป๋วว่าคุณจะอยู่กับเขาตลอดไปได้ไหม แล้วแป๋วก็ตอบว่า
ได้ค่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ